Good morning everyone. Welcome to English class. สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นป .สาม ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูกิฟในวิชาภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ ภารกิจวันนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด Open your student book page forty and forty-one. วันนี้เราจะเริ่มบทเรียนใหม่บทเรียนที่ หก His and Her ของเขาและของหล่อน ก่อนจะไปเรียนเนื้อหาบทที่ หก วันนี้เราจะมาเรียนรู้กับคำศัพท์ก่อนนะคะ ให้นักเรียนฝึกฟังคำศัพท์จาก Track Audio แล้วอ่านตามไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Unit six. His and Her. Talk about it. Pages forty and forty-one. A. Listen, point, and repeat.
Handkerchief. Water bottle. Towel. Lunchbox. Baseball cap. Key. His. Her.
ภาระงานที่ หนึ่ง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด ตอน B Listen Number คำสั่งให้เราฟัง Track Audio นะคะ เป็นคำศัพท์แล้วใส่ตัวเลข โดยนักเรียนจะต้องฟัง Track Audio นะคะ แล้วนำตัวเลขมาใส่ให้ตรงกับภาพค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ
Pages forty and forty-one. B. Listen and number.
Number one. Baseball cap. Number one. Baseball cap. Number two. Water bottle. Number two. Water bottle. Number three. Lunchbox. Number three. Lunchbox. Number four. His. Number four. His. Number five. Towel. Number five. Towel.
Number six. Her. Number six. Her. Number seven. Key. Number seven. Key. Number eight. Handkerchief. Number eight. Handkerchief.
ภาระงานที่ สอง ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ลงในสมุดทั้ง แปด คำตามตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ค่ะ Today is Friday nineteenth November twenty twenty-one แล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ เขียนบทที่ หก ค่ะ Unit six และเว้นบรรทัดเขียน vocabulary คำศัพท์ จากนั้นครับคำศัพท์ทั้ง แปด คำพร้อมความหมายลงในสมุดตามตัวอย่างนี้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูกิฟมีเฉลยแบบฝึกหัดของคาบที่ผ่านมาในวิชาภาษาอังกฤษหลักให้นักเรียนได้ตรวจงานให้เรียบร้อยนะคะ และแก้ไขงานให้ถูกต้องด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะครูกิฟขอขอบคุณผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอในการจัดการเรียนการสอนนี้นะคะ เหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถโทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ครูกิฟต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย see you again on Monday.